สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะครับ สำหรับวันนี้ครูหนาน
มา ความรู้
รายงานตัววันนี้
คุณครูสังคม ได้หมด
จดลาบครับ
มีทุกอารมณ์
วันนี้จะกินลาบให้มันอร่อย
หลากหลาย
พร้อมกับเรื่องราว
หลากมุมสังคม เชิญมารับชมช่องนาจ๊ะว๊ะ
ดีๆ ที่ครูหนานจะ ถ่ายทอดวันนี้ครับ มันเป็นวัฒนธรรมของภาคเหนือครับลาบ ลาบหมายถึง
เป็นนานเป็นครูก็ได้
ถ้าคนเหนือเขาก็จะบอกว่า กินแล้วมีโชคมีลาภประมาณนี้ครับเขาก็จะทำเนี่ยวันขึ้นปีใหม่
เป็นคนสนใจทั้ง คน อยากรู้ อยากถามอยากชมติดตามด้วยทุกคนช่องคุณนานจะว่า
วันที่เป็นมงคลขึ้นบ้านใหม่ พวกนี้นะครับงานแต่งงานงานขึ้นบ้านใหม่พวกนี้เขาก็จะทำเมนูนี้ครับ เมนูลาบครับ ลาบของภาคเหนือครับ อาจจะดิบเลยนะครับ เพราะว่า คนเหนือก็จะกินลาบดิบลาบ ประมาณนี้ครับ ใครไม่กินก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันนะครับ ว่าจะอร่อยขนาดไหนทุกคนโต๊ะที่ดูครับ มาครับกินลาบด้วยกันครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ กับผักกับเน็ตเน็ต ลาบ สุดยอด เดี๋ยวคุณไหนจะบอกว่าลาบที่ไหนนะครับนี่มา เดี๋ยวโจทย์กันครับ นี่ตัวอุ้ยสุแม่นะครับ นี่ มะลิดไม้ นี่ใบปูเลยครับ สมุนไพรกลิ่นหม้อนะ แล้วก็ผักกาดขาวครับ พริกลูกโดด กับประเภทกับเหมาะครับ มากินข้าวด้วยกันครับ <coughs> นี่ นี่ครับ สุดยอดครับ อันนี้เป็นลาบที่คุณหนานไม่ได้ทำคนเดียวนะครับ เป็นลาบของ ที่กาดจตุจักรอะครับ แล้วก็อันก็จะมี กาดนัดก็คือวัน พุธกับวันเสาร์ มันเป็นลาบเปิ้นเขียนว่าลาบลำปางเลยครับ นี่ กินตั้งแรกก็กินบ้านเพื่อนอ่านครับ เกียรตินิยมคำจีนาอาจารย์อ่านครับ เพื่อนอ่านบอกสุดยอดกินไปแล้ว หากินกุดดิด แต่ครับ เหมาะแต่ ถ้าขายไปซื้อนะครับ มันจะเลยที่อัน ป่าเผาอะครับ มันเลยป่าเผามาหน่อยแล้วก็ เลยปลาเผามาประมาณสัก 2-3 ร้านเลยครับ แล้วก็จะเจอลาบเลย คนขายจะหัวโล้นๆนะครับ เหมือนตุ๊เจ้าอ่ะ มันมีผม เหมาะแต๊ครับ เนี่ย ลาบเปิ้นเหมาะแต๊ กิ๋นมาหลายรอบแล้วครับ อาจ๋ารย์อ่านนี่สุดยอด เพราะว่าเกียรตินิยม คำจีนานี่คือ บ่กิ๋นจิ๊นควาย <laughs> กิ๋นก้าจิ๊นหมู ก็เลยแนะนำลาบหื้อเจ้าหมู่ เหมาะแต๊ครับนี่ บ่ต้องไปลาบคนเดียวเลยครับ บะหมี่ไม้เผา ลูกโดดทำไม เหมาะครับ เหมาะนะ กิ๋นไปอู้กั๋นไปครับ แต่วันนี้นะ <coughs> ชีวิตมีหั้นอย่าง บางครั้งเราก็บ่เข้าใจ๋ชีวิตเหมือนกั๋นนะครับ ทำดีทุกอย่าง ได้ดี
พ่อก็ฟ้อนงามๆ นะลูก
ทำชั่วแม่งดีจ้ะ บางครั้งก็อยากจะทำอะหยังมันดีๆ ครับ กับชีวิตอะ ทำแล้วซ้ำได้ดี เป๋นคนดีต้องได้ดีชั่วนี่อะ คือจะขอเศร้า เคยมีก่อครับ ตี้เฮาทำอย่างเต็มตี้แล้วอ่ะ เสียสละเต็มตี้ ทุกอย่างส่งมาที่ฉัน ฉันพร้อมที่จะรับ เสียสละทุกอย่าง เต็มตี้ เกยทำอย่างตี้ทำดีสุดๆ เหรอครับ แล้วก็ ผลตอบรับมามันบ่ใจ้อะ มันบ่ใจ้เหมือนตี้เฮากึ๊ดอะ ผมนี่เสียความรู้สึกนะ เสียความรู้สึกแต๊ๆ เลย บ่อยากอู้เถิงแล้วครับ กิ๋นลาบดีกว่า
จะไปฟังลูก
อู้ไปก็เสียอารมณ์ มาครับ โชว์ลาบ มาแล้วจ้า แล้วจะมีคน ลุงขอเข้ากล้องด้วยได้ไหมวะ มา ไปเจอกันครับ ต้องเจอกับน้องนี่ครับ มาแล้วครับ อยู่ตางหลังปุ้นเนอะ ใครน่าเล่นกับพี่มีตังค์อ่ะ
โอ้ย
มัด ลุงจะโชว์กิ๋นลาบดิบให้ดู มานี่
โอ้ย
มัดดูนี่
นี่น่าจะเผ็ด แซ่บบ่
แซ่บหลาย มาแล้วครับ นี่ น้องมา มา มัด ลุงจะเล่าให้ฟังนะ อันนี้มันเป็นวัฒนธรรมการกินของภาคเหนือลูก ลาบหมายถึงอะไร นี่มาทางนี้สิ ไม่เห็นอะ ลาบหมายถึงโชคลาภไง
ไม่ ไม่ ลาบไม่ได้หมายถึงโชคลาภ
หืม คนเหนือเขาบอกว่า ถ้ากินลาบอาจจะได้โชคลาภ ได้โชคลาภ
แต่ผมกินลาบได้กับอาหารเพิ่ม
เหรอ แต่คนเหนือลูก มันเป็นวัฒนธรรมเขากินนะ ลูก เฮ้ย มาฟังนี่ก่อนดิ ขึ้นบ้านใหม่ แต่งงาน ขึ้นปีใหม่ อะไรที่เป็นมงคลอ่ะ เขาจะมีอาหารแบบนี้ลูก เขาเรียกว่าลาบ
อะไรที่มันเป็นมงคลใช่ไหม
งานมงคลเขาก็จะทำลาบเลี้ยงกัน บ๊ายบายก่อนสิ
เฮ้ย แป๊บนึง ผมได้เอาของ
ไหน
นี่ ของเล่นเต็มบ้าน
ของเล่นเต็มบ้านไปหมด ลูกหลานใครเนี่ย
ลุง
ครับผม
กินแบบนี้มันธรรมดาเกินไป
ทำไม
นี่ต้องกินแบบนี้เอสเ
ตีลังกากินไหมอ่ะ
ไม่ฮะ ไม่ต้องตีลังกากิน มันต้องลอยกิน
เนอะ
ใช่ พอแล้วอ่ะ
ชีวิตคนมันมีลูกก็อยู่กับหลานประมาณนี้ครับ แต่ผมอยู่นะผมมีความสุขนะ ถ้ามันมีอย่างมาบั่นทอนจิตใจนะ ปันผมก็เฮือได้ หมื่นผมก็เฮือได้ แล้วถ้ามีอย่างมาบั่นทอนจิตใจผมนะ ผมเอาสักอย่างเลย นี่ครับ <coughs> ลาบกาดจตุจักร เลยร้านปลาเผามาหน่อย คนขายหัวโล้นๆ อย่างตุ๊เจ้า ถ้าใผว่าบ่ลำ มาหาคุณหนาเลย ร้านลาบในละปูน สามสี่ร้าน บ่มีจะเต้า คุณหนามาไล่กินมาหมดละ ร้านลาบในละปูนเนี่ย อันนี้มันจะเหมือนลาบครับ สมัยก่อนนี่เฮาเคยกิ๋นก็คือ ลาบตี้ใส่ใบตอง ห่อตองอะครับ อันเนี้ย ร้านเนี้ยเหมือนอี้เลย บ่เจื้อไปจิมเนอะ ลองไปนะครับ กาดจตุจักร วันพุธกับวันเสาร์ เลยร้านปลาเผามาหน่อย คนขายหัวล้านๆ เด็ดแต๊ะ ฝากไว้แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ ไปละ กิ๋นนักเดี๋ยวเปิ้นว่าจ่มนักมะ ใบปูเลย เนาะ บะลิกไม้เผา นะครับ วันนี้ครูหนานไปเองนะ หลับฝันดีทุกท่านครับ ครูหนานจ๊ะว๊ะ สวัสดีครับ